ใช้แค่ 2 ครั้งก็คือก่อนนอนกับตื่นนอนนะคะ ตื่นเช้ามาแทบจะไม่มีกลิ่นปากเลย ยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาช่องปากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลิ่นปากนะคะ จะบอกเลยว่ายาสีฟันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหากลิ่นปากเนี่ยยังมีน้อยมากๆ เพราะจริงๆอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหากลิ่นปากหลักๆเนี่ยมันจะมาจากการสะสมของคราบแบคเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ลมหายใจนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยกินของหมักของดองเยอะหรือว่าคุณผู้ชายบางคนสูบบุหรี่เนี่ยแค่หายใจออกมาก็เหม็นแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดค้นตัวนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่มีปัญหากลิ่นปากแรงมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นยาสีฟันสมุนไพรจีนนะคะ จะช่วยลดน้ำลายบูดได้ ใช้แค่ 2 ครั้งก็คือก่อนนอนกับตื่นนอนนะคะ ตื่นเช้ามาแทบจะไม่มีกลิ่นปากเลยเพราะตัวนี้เขาลดน้ำลายบูดแบบสุดยอดมาก แต่สำหรับใครที่มีปัญหากลิ่นปากเหม็นจากลมหายใจแนะนำเลยว่าต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรจีนนะคะ คือต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าการแปรงฟันอ่ะก็คนเราก็จะแปรงแค่ 2 ครั้งคือเช้ากับก่อนนอน แต่ว่าระหว่างวันเวลาเรากินนู่นนี่นั่นมันก็จะมีปัญหากลิ่นปาก แล้วคนก็จะแบบเฮ้ยจะต้องมานั่งแปรงฟันตลอดเหรอ เราก็เลยทำตัวนี้ออกมาเป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรจีนสูตรเข้มข้นนะคะ อันนี้ใช้แค่วันละรอบพอหลังจากกินอาหารมื้อกลางวันนะคะ หรือหลังจากแบบกินอาหารที่มันเหม็นๆมีกลิ่นอะไรเงี้ย คือบ้วนหลังจากนั้นเขาจะช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียได้ 8-12 ชั่วโมงนะคะ กลับบ้านไปก็อ่ะก่อนนอนก็แปรงฟันเหมือนเดิม ดังนั้นใช้คู่กันตัวนี้รับประกันเลยว่าใครที่มีปัญหากลิ่นปากรุนแรงแล้วใช้ตัวไหนไม่ตอบโจทย์สักทีนะคะ วันนี้ใช้เซตนี้รู้เรื่องแน่นอนค่ะ
โปรโมชั่นสุดคุ้มปกติ 1 หลอดราคา 290 บาท วันนี้ลูกค้าซื้อ 2 หลอด แถมให้ฟรีเลยอีก 2 ค่ะ จ่ายเพียง 580 บาทเท่านั้น ไม่พอแถมฟรีน้ำยาบ้วนปากอีก 1 ขวด เป็นโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 3 จ่ายเพียง 580 บาท ส่งด่วนฟรีถึงหน้าบ้านได้ไปเป็นเซ็ตคุ้มๆแบบนี้เลยจ้า